ไปต่อกันที่กิจกรรมของททบห้านะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็เตรียมพร้อมแล้วของรางวัลสถานที่ต่างๆนานาอ่ะนี่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ททบห้าของเราวันนี้เรียกได้ว่า ขนกันมาทั้งสถานีเลยนะคะทุกคนมามาลุมมาตุ้มกันในการที่จะจัดเตรียมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติรอต้อนรับน้องๆที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้กันแบบเต็มที่เลย
ค่ะ
ทุกท่านค่ะรางวัลเยอะมากจริงๆรถจักรยานตุ๊กตาและสิ่งของรางวัลอื่นๆที่จะส่งเสริมแรงบันดาลใจนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะก็นำโดยท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่พลโทอาวุธพุทธอำนวย ท่านเป็นประธานในพิธีส่งมอบของขวัญวันเด็กให้แก่บุตรธิดาของเจ้าหน้าที่ททบจำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนโดยมีพลโทยุทธกรสุภาศูนย์รองผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการใหญ่สายงานบริหารและพลโทนพดลแก้วกำเนิดรองผู้อำนวยการใหญ่สายงานปฏิบัติการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมพิธีนะคะ ในปีนี้ค่ะมาททบห้ารับรองท่านไม่ผิดหวังแน่นอนแหมมาททบห้าจะผิดหวังได้ยังไงก่อนหน้านี้เขาก็ลือกันเขาก็เล่ากันอยู่แล้วว่ามาวันเด็กททบห้าสนุกมากงานเลิกประมาณบ่ายโมงแต่เด็กๆไม่ยอมกลับบ้านเลยค่ะ
ค่ะ แล้วจะบอกว่าเย็นด้วยนะ ไม่ต้องร้อนไม่ต้องฝุ่นนะคะ
ใช่
มาที่ททบห้าเปิดแอร์ให้ฉ่ำเลยนะคะ
ค่ะเพราะกิจกรรมของเราเนี่ยจัดภายในอาคารนะคะ
ค่ะ
แถมปีนี้พิเศษมากขึ้นไปอีกค่ะผู้ใหญ่ใจดีของเรากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บอกเลยจะมีการมอบของขวัญวันเด็กพิเศษแก่บุตรธิดาวีรชนทหารกล้าผู้สละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นกิจกรรมพิเศษที่เพิ่มเข้ามานะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมขวัญกำลังใจและภายในงานยังมีกิจกรรมที่หลากหลาย ในเบื้องต้นค่ะน้องๆมาถึงททบห้าทั้งทีเราเป็นสื่อเป็นสถานีโทรทัศน์เป็นสถานีวิทยุมาถึงน้องๆจะได้นั่งอ่านข่าวเสมือนกำลังออกทีวีจริงๆมีพี่ๆผู้ประกาศข่าวคุณยุวธิดาเดี๋ยวจะลงไปปฏิบัติหน้าที่ไหมคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องไปสอนน้องๆอ่านข่าวหน่อยเผื่อจะมีตัวตายตัวแทน
ใช่ ค่ะเราจะไปประกบน้องๆแบบใกล้ชิดเลยนะคะในฐานะที่เราทำงานอยู่ในวงการนี้และถ้าน้องๆหลายคนเนี่ยสนใจอาชีพนี้มาทดลองดูมาเติมฝันแรงบันดาลใจในการเป็นผู้ประกาศข่าวและเรายังมีกิจกรรมอีกหลากหลายมากมายเลยนะคะรวมไปถึงกิจกรรมการให้กำลังใจพี่ๆทหารตามแนวชายแดนด้วยซึ่งก็เชื่อว่าณนาทีนี้ค่ะทุกๆหัวใจของเยาวชนส่งตรงไปถึงพี่ๆทหารแนวหน้าย้ำอีกครั้งหนึ่งธีมของการจัดงานของเรานะคะ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
อาชีพในฝันทอทหารอดทน
อืม คุณแตงกวาจะแต่งเป็นอะไรพรุ่งนี้
ยังไม่บอกสิแต่เตรียมชุดแล้ว
<laughs> อ๋อเซอร์ไพรส์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ๆผู้ประกาศทุกคนเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วเราเตรียมตัวแต่งชุดอาชีพในฝันของเรากันอย่างเต็มที่เลย
จะบอกว่าน้องๆที่จะมาพรุ่งนี้ที่ททบห้านะคะ อย่าน้อยหน้านะ เพราะชุดผู้ประกาศที่เห็นอยู่ตอนนี้ <laughs> คือจัดเต็มมากนะคะ
ค่ะ
เออ
และสำหรับททบห้าของเรานะคะนอกเหนือจากที่เราจะสนับสนุนของรางวัลเพื่อเป็นการส่งเสริมกำลังใจเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในส่วนของททบห้าเองแล้วเนี่ยยังมีผู้ใหญ่ใจดีภาคีเครือข่ายของเราอีกหลายท่านนะคะที่มาร่วมสนับสนุนของขวัญวันเด็กด้วยซึ่ง ตัวอย่างเช่นค่ะพันเอกชัยพัฒน์ธมังรักษัตริย์ผู้อำนวยการฝ่ายสนับสนุนและบริการสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกในวันนี้ท่านก็เป็นผู้แทนรับมอบของขวัญวันเด็กมีกระบอกน้ำหนึ่งร้อยกระบอกมีสีจำนวนหนึ่งร้อยแพ็คจากคุณอาทิตย์โดนสมาชิกชมรมไทยซิกอุปถัมภ์สมาคมศรีคุรุสิงห์สภาสถาบันศาสนาซิกแห่งประเทศไทยเพื่อร่วมสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กของททบห้าด้วยนะคะของที่ระลึกของขวัญทั้งหลายเหล่านี้ เราไม่มีการขนไปเก็บไว้ในห้องเก็บของของททบห้านะน้องๆจ๋าผู้ปกครองจ๋าฟังแล้วอย่าลืมมาเที่ยวงานกันเยอะๆเราจะแจกให้น้องๆทุกคนได้มีของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปหมดแน่นอนค่ะและที่สำคัญนะคะมาเติมแรงบันดาลใจเติมประสบการณ์ดีๆกับพี่ๆผู้ประกาศข่าวงานเราจัดแต่เช้าแปดโมงเช้าถึงบ่ายโมงตรงนะคะขึ้นรถไฟฟ้ามาก็สะดวกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ